ส่วนอีกหนึ่งคดีค่ะที่ถือว่าเป็นคดีที่ทำให้สังคมเกิดความสลดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็คือคดีที่พ่อเลี้ยงนะคะก่อเหตุซ้อมลูกวัย2 ขวบเสียชีวิต เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจนำตัวพ่อเลี้ยงไปฝากขังนะที่มีการฝากขังเอาไว้ก่อนที่จะดำเนินคดีใน2ข้อหาหนัก แล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วยโดยตำรวจสถานีตำรวจนครบาลนิมิตรใหม่ ควบคุมตัวนายอานนท์พิมพ์หนูพ่อเลี้ยงที่ซ้อมหนูน้อยนะคะวัย2 ขวบ จนเสียชีวิตบริเวณหอพักย่านนิมิตรใหม่ ไปขออำนาจศาลจังหวัดมีนบุรีฝากขังเป็นผลัดแรก ตั้งแต่เมื่อวันที่ 31 มีนาคม จนถึงวันที่ 11 เมษายน ในข้อหาทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต พร้อมแนบคำร้องคัดค้านการประกันตัว เนื่องจากว่าเป็นคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญอัตราโทษสูง เกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีข่มขู่หรือว่ายุ่งกับพยานหลักฐานได้ ซึ่งศาลเองพิจารณาคำร้องแล้ว แล้วก็สอบถามกับผู้ต้องหานะคะ ไม่คัดค้านจึงอนุญาตให้ฝากขัง โดยเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ควบคุมตัวนายอานนท์ส่งไปยังเรือนจำพิเศษมีนบุรีทันที จากการสอบสวนค่ะแล้วก็สอบถามไปยังพนักงานสอบสวนเอง มีการแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาเพิ่มอีกหนึ่งข้อหา หลังจากที่แพทย์ชันสูตรศพนะคะแล้วก็มีความเห็นว่าอวัยวะภายในของเด็กนั้นฉีกขาดประกอบกับผลการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด ก็พบว่าผู้ต้องหานั้นใช้เท้าถีบเด็ก จับทุ่มกระแทกกับพื้นแล้วก็ทุบตีอีกหลายครั้ง จนเด็กแน่นิ่งไป ซึ่งถือว่าเป็นพฤติกรรมที่โหดเหี้ยม เจตนาให้เด็กถึงแก่ชีวิต ทั้งนี้จากการสอบสวนยืนยันนะคะว่าหากผลสอบพบว่าพฤติกรรมเข้าข่ายมีความผิดอย่างอื่นอีกก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปอีกค่ะ